สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้ามีดสับนะครับ ตราหัวแรดนะครับ รหัสคือ number เจ็ดเก้าหก นะครับผม เจ็ดเก้าหก ครับ สั่งซื้อก็จำ number ไว้นะครับ เจ็ดเก้าหก ครับ นี่ครับ สวยครับกำเรียบเต็มไม้เต็มมือครับผม ให้ว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้าน นี่ครับ สับกระดูกได้ทุกรูปแบบ ครับ เดี๋ยวผมจะวัดความกว้างความยาวความหนาให้ดู มาดูความหนาก่อนเลย ความหนาตัวนี้อยู่ที่ สามมิลกว่าๆนะครับ เกือบเกือบสี่มิลนะนี่ เกือบเกือบสี่มิลเลยนะความหนาครับผม ความกว้าง ของชิ้นงานอยู่ที่เก้านิ้วนะครับโอ้ย <laughs> เก้าเซนเก้าเซน ความยาวของชิ้นงานเฉพาะตัว จับนี่นะอยู่ที่เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วนะ ถ้ารวมทั้งด้ามทั้งนี้ด้วยก็ อยู่ที่กี่นิ้วอะ สิบสองนิ้ว ฟุตฟุตหนึ่งพอดีเลย ฟุตหนึ่งพอดีนะครับ สินค้าตรงปกแน่นอนครับผม นี่ครับ ได้ทั้งสับได้ทั้งซอย ด้ามไม้สวยงามครับ นี่ครับ เป็นสแตนเลสชิ้นเดียวยาวมาเลยนะครับ ครับ ไม่หักไม่งอแน่นอนครับผม นี่ครับ สนใจสั่งซื้อก็ แตะที่ตะกร้ามาได้เลยนะครับ สินค้าตรงปกแน่นอนครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับผม เก็บปลายทางครับผม สวัสดีครับ